มิ้นต์เขินเลย เจอหลานภูผาทัก เมื่อไหร่จะเปลี่ยนมาใช้เตชะณรงค์ ปลื้มหนักมากสำหรับนางเอกสาวหน้าหวาน มิ้นต์ชาลิดา ที่เรียนจบปริญญาโท หลักสูตรธุรกิจเทคโนโลยีและการจัดการนวัตกรรม จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นที่เรียบร้อย หลังกัดฟันเรียนและทำงานในวงการไปด้วย ส่วนเรียนจบแล้วจะมีข่าวดีเรื่องแต่งงานกับหนุ่มภูผาเตชะณรงค์ที่คบหาดูใจกันมา 11 ปีเลยไหม เจ้าตัวยิ้มเขินก่อนจะตอบกลับมาว่า ใจเย็นๆ ยังไม่ได้คุยหรือมีแผนอะไรในตอนนี้ แต่แอบแย้มว่ามีหลานๆของฝ่ายชายชอบมาพูดว่าเมื่อไหร่อามิ้นจะเปลี่ยนมาใช้นามสกุลเตชะณรงค์สักที แต่คงไม่ใช่เร็วๆนี้ยังไม่เคยคุยเรื่องแต่งงานกันเลย ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจาก entertaintinie.com ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ